นิทานเรื่องนี้เล่าถึงผู้ชายชื่อแก้วคำปันที่แอบหลงรักนางละออผู้หญิงที่มีฐานะดีในหมู่บ้านนางละออมีบ้านที่สวยงามและได้รับการดูแลอย่างดีขณะที่แก้วคำปันเป็นคนขยันทำงานแม้ว่าเขาจะไม่ร่ำรวยตั้งแต่แรกเกิดแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามของเขาทำให้เขาสร้างฐานะขึ้นมาได้ แก้วคำปันเริ่มต้นด้วยการขายของเล็กๆน้อยๆทั่วหมู่บ้านเขาเดินทางไปทุกที่ขายของและทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนกระทั่งเขาสามารถสะสมเงินได้มากพอที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปแก้วคำปันก็สามารถสร้างฐานะขึ้นมาได้แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีฐานะดีขึ้นเขาก็ยังคงเป็นคนเรียบง่ายและไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองเขายังคงรักษาความซื่อสัตย์และความขยันของเขาเอาไว้ ในที่สุดแก้วคำปันตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับนางละออเขาได้แสดงให้เธอเห็นถึงความรักที่เขามีและความพยายามที่เขาทำเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยความจริงใจและความอดทนของเขานางละออก็เห็นถึงคุณค่าในตัวเขาและยอมรับความรักของเขา ทั้งสองคนจึงได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขโดยไม่ยึดติดกับฐานะหรือทรัพย์สมบัติแต่ยึดถือความรักและความเข้าใจกันเป็นสำคัญ